และผู้ชนะของเราก็คือ พัดลมไฟฟ้าไร้สายOSUKA กับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งปี สาขาสุดคุ้มสถาบันแม่แอนอนุมัติAward
แม่อนุมัติและแถมว่าจะยึดพ่อไปใช้อีกด้วย
เพราะพัดลมไฟฟ้าไร้สายOSUKAตัวนี้เนี่ยเป็นมากกว่าพัดลม จ่ายแค่1แต่ได้ถึง 3 ใครที่คิดว่าพัดลมไร้สายลมจะแผ่วไม่เลย ตัวเนี้ยอย่างแรง แรงถึงขั้น แรงมาก แรงถึงขั้นแม่เอาไปเป็นพัดลมดูดอากาศตอนทอดปลาได้เลยนะ แบตอย่างอึดสามารถใช้งานได้ยาวถึง 12 ชั่วโมง ยังไม่หมด พัดลมอะไร สามารถเป็นที่ชาร์จแบตเป็น power bank ไปด้วยในตัว เอ๊ะ พัดลมอะไรนะ เป็นได้ทั้งพัดลมและไฟฉายให้เราได้ด้วย สายแคมปิ้งปิ้งย่างน่าจะชอบ ส่องแสงสว่างให้เราได้ในยามค่ำคืน พัดลมที่ดี คือพัดลมที่เมียชอบ
เดี๋ยว นี่สโลแกนเขาแล้วเหรอ
เชื่อเหอะ ขายดี ครบเซ็ตพร้อมใช้ 2 ใบเท่า บอกเลยของหมดไวมาก